สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ปักหลังเดือนมกราคมนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันยี่สิบสี่นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักนะคะ และวิดีโอนี้เป็นของชาวราศีเมษนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวชาวราศีเมษในศาสตร์พรหมญาณนะคะ ในศาสตร์พรหมญาณนะคะ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดเดือนเมษายนวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเมษายนนะคะ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณอยู่ละราศีเมษ ลัคนาราศีเมษ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆก็รับชมรับฟังได้เลยนะคะ อืม ทีนี้เรามาเริ่มจากการงานนะคะ แม่หมอเปิดไพ่สามใบนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักหลังเดือนมกราคมสองพันยี่สิบสี่นะคะ ชาวราศีเมษขอให้งานดีงานเด่น ปักหลังเดือนมกราคมนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรชาวราศีเมษนะคะ อือหือ อุ้ย อ่ะ การงานชาวราศีเมษนี่ ปักหลังเดือนมกราคมนี่เหนื่อยหน่อยนะคะ คุณจะแบบโอ้โห มันเหนื่อยสายตัวรับขาด มัน มัน มันเหนื่อยอะ เออ มันเหนื่อย เพราะว่างานไม่ได้ดั่งใจ หรือมีคนโยนงาน หรือโยนความผิดมาให้คุณเกี่ยวกับการงานด้วยนะคะ คือคุณไม่ผิดอะ แต่คุณดันเป็นแพะรับบาปในสิ่งสิ่งนั้น เพราะฉะนั้น เดือนครึ่งเดือนหลัง เอ่อ มกราคมนี้ให้ระมัดระวังเลยนะคะ ทำอะไรก็ เอ่อ ให้ถูกต้องเข้าไว้อะ เราจะได้ แย้งได้ว่าเราไม่ได้ทำผิดนะคะ เพราะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะโดนหักหลัง หรือโดนใส่ร้าย หรือโยนความผิดมาให้คุณได้ เหนื่อยกายเหนื่อยใจกับที่ทำงานกับการทำงานน่ะ รู้สึกเหมือนคุณทำดีไม่ได้ดี ขยันแค่ไหนเขาก็ไม่เห็นค่าประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับการทำงานน่ะ ซึ่งมันค่อนข้างจะแบบ อืม หรือแม้แต่ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในองค์กรนะ คุณทำธุรกิจก็ให้ระมัดระวังนะ คุณจะเจอ partner หรือหุ้นส่วนที่มีการโกงกันหักหลังกันใส่ร้ายหรือแบบ เอ่อ เป็นไปในทิศทางที่ไม่ดีอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะ ทำอะไรก็ให้ถูกต้องตามกระบวนการของกฎหมายมีลายลักษณ์อักษร หรือในช่วงนี้ถ้าคุณจะทำอะไรก็ให้ทำคนเดียวนะคะ อย่ามีหุ้นส่วนจะดีกว่า อืม มันจะง่ายกว่า ถึงแม้มันจะเหนื่อย แต่ แต่ไม่มีหุ้นส่วนเนี่ยจะดีกว่าอีกนะ ไม่งั้นน่ะ เออ มันจะแบบมีการในภายหลังมันจะมีการแบบ ทะเลาะกันหรือโกงกันผิดใจกันนะคะ อ่า ถ้าใครจะทำธุรกิจในช่วงปักหลังเดือนมกราคมก็เน้นย้ำอย่ามีคู่ค้าอย่ามีหุ้นส่วนนะคะ อ่า นี่คือการงานนะเหนื่อยหน่อยนะคะ ในช่วงปักหลังเดือนมกราคมของชาวราศีเมษ ทีนี้เรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครที่รองานอยู่ชาวราศีเมษในปักหลังเดือนมกราคมรอก่อนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ยังไม่ได้งานในปักหลังนี้นะคะ อืม ทีนี้เรามาดู การเงิน การเงินชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักหลังเดือนมกราคม โอ้โห การเงินนิ่งๆทรงๆนะคะ ในช่วงนี้ อืม การเงินนิ่งๆทรงๆนะคะ เรื่อยๆอ่ะ ถามว่าคุณคาดหวังอ่ะ ว่าการเงินจะต้องประสบความสำเร็จ คุณต้องรวย คุณต้องมีเงิน คุณต้องประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน แต่ในปักหลังเดือนมกราเนี่ย มันจะนิ่งๆทรงๆอยู่นะคะ คุณมีเมตตามหานิยมนะ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทางด้านการเงินนะคะ อืม แต่ก็ อืม นั่นแหละ มันก็ยังนิ่งๆทรงๆอ่ะ เออ ประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์เสียเงินไปกับการเดินทาง หรือเดินทางแล้วจะมีโชคทางการเงินนะคะ มีสองแบบนะ ก็ต้องดูว่า เอ๊ะ ยังไงดี อืม บางคนคิด คิดหวังอ่ะ อืม คิดหวังว่าจะได้เงินอ่ะ ถ้าเกิดว่าทำเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือ อะไรที่ช่วยเหลือรักษาดูแลเยียวยา การต่างประเทศ งานราชการ งานอะไรที่อยู่ในองค์กรที่เพิ่มเงินเดือนขั้นบันไดแบบนั้นก็จะดีนะคะ อืม แต่ก็อย่างที่บอกนะ <laughs> มันยังทรงๆในเดือนนี้นะคะ ถามว่าขาดไหม มันก็ไม่ขาดเงินนะคะ แต่มันก็เรื่อยๆทรงๆมีใช้อยู่ แต่ก็ต้องประหยัดด้วยเหมือนกันนะคะ อ่า นี่คือการเงินนะคะ ประมาณนี้เรื่อยๆทรงๆนะ ไม่หวือหวา มีเงินพอกินพอใช้ อ่า ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ความรักชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรปักหลังเดือนมกราคมนะคะ ชาวราศีเมษปักหลังเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไร ความรัก อุ้ย <laughs> ความรักนะคะ อ่า ครอบครัวก่อนเลย ความรักคนมีคู่นะคะ เป็นอะไรที่คุณจะให้ความสนใจรักครอบครัวดูแลครอบครัวนะคะ อืม คือมันเป็นความรักของครอบครัว คุณจะเห็นความรักของครอบครัวมาเป็นที่หนึ่งนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงความรักความสัมพันธ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเร็วๆนี้นะคะ ใครที่มีความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ไม่ชัดเจน นะคะ ก็จะมีความชัดเจนขึ้นนะคะ อืม หรือถ้าใครมีปัญหาความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้ที่มันแบบ เกี่ยวกับเรื่อง อืม ความสัมพันธ์ที่ ที่ไม่ดีนะคะ เออ มือที่สามหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีปัญหากันอะ จะมี มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะมีครอบครัวที่มีความสุขอยู่ด้วยกันเป็นแบบครอบครัวที่ ที่ดีขึ้นอะ คือความรักความสัมพันธ์ถ้ามีปัญหาอะไรมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ในปักหลังเดือนมกราคมนี้นะคะ อืม ส่วนคนที่โสด คนโสดนะคะ เร็วๆนี้ดูแล้วจะมีการปลูกต้นรัก การสร้างครอบครัว สร้างความรักนะคะ อืม มีเกณฑ์ที่จะเจอความรักด้วยนะคะ แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังคนเจ้าชู้เนาะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ย <laughs> เออ ไพ่ไก่นะคะ ไพ่ไก่เป็นความรักเจ้าชู้และความ ความ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ไม่มีความผูกพันอะ เออ ยัง ยังรู้สึกบางคนยังไม่อยากคอมมิตอะ ยังไม่อยาก ยังไม่อยากผูกมัด เออ อันนี้ก็ให้ระมัดระวังบางคนเนี่ยยังไม่อยากผูกมัด ถ้าคุณไม่แคร์เรื่องนั้น คุณก็คบได้เป็นเพื่อนหรือคบได้เป็นแบบ เอ่อ ความผูก ความ ความคบกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็ระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าความรักมันไม่ผูกพันอะ มันเป็น one night stand ที่แบบว่าไม่มีความผูกพันให้กันนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คบเป็นเพื่อนไว้จะดีนะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ เพราะความรักจะเข้ามาแบบไม่ผูกพันนะคะ one night stand แล้วมาแบบเร็วด้วย เออ ประมาณนี้นะคะ อ่า ความรักของชาวราศีเมษในปักหลังเดือนมกราคมนะคะ อ่า ทีนี้จบแล้ว ไม่ทีนี้แล้วจบแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ทำอะไรก็ใช้สติ ใช้ความ เอ่อ มีสติในการจัดสรร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน และความรัก ขอให้คุณโชคดี แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ